สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาถักเป็นเสื้อสวยๆใส่กันนะคะ ก็อุปกรณ์มีอะไรนะคะ อันนี้จะใช้เป็นด้ายเบอร์ยี่สิบนะคะ เพื่อนๆมียี่ห้ออะไรก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็เข็มนะคะเราจะใช้เบอร์สอง ขนาดหัวเข็ม หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ค่ะ ไซส์ที่ถักจะเป็นไซส์ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เราจะเริ่มแต่บริเวณตรงคอไปเนาะ ง่ายๆนะคะ อันดับแรกก็ให้เรา ขึ้นโซ่นะคะ คู่หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นทั้งหมดสี่โซ่นะคะ อันนี้ได้หนึ่งโซ่ สอง สาม สี่นะคะ จากนั้นก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเราจะถักเป็น เอฟ นะคะ ลงในโซ่แรกค่ะ ลงในโซ่แรกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หนึ่งห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นโซ่สามนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ถักเป็น เอฟ เหมือนเดิมนะคะ ลงตรงที่มันเป็นสอง สองขีดตรงนี้นะคะ ถักเป็น เอฟ แบบนี้ค่ะ เราจะถักทั้งหมด แปดสิบแปด ห่วงนะคะ ก็ถักโซ่สามแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มตรงบริเวณคอลงไปหาเสื้อนะคะ ถักโซ่สาม แล้วก็ถักเป็น เอฟ นะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถักไปเลยนะคะ แปดสิบแปด ห่วงนะคะ ค่ะ ก็มาถักได้ แปดสิบแปด ห่วงนะคะ จากนั้นเราจะทำการเชื่อมต่อนะคะ โดยที่ให้ดึงมาอย่างนี้นะคะ อย่าให้หมุนเป็นเกลียวนะคะ ให้มันอยู่ด้านเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อเราได้แล้วนะคะ จากนั้นก็แทงเข็มลงไปตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาให้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางช่องตรงนี้แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ถัก X ลงมาในช่องเดิม เอ้ย ถัก F นะคะ ลงมาหนึ่งหลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลักนะคะ F สองหลักก็ลงในช่องเดิม จากนั้นโซ่สามค่ะ เราจะทำการข้ามมาหนึ่ง ข้ามมาหนึ่งช่อง แล้วก็มาตรงช่องนี้นะคะ ลง F สองหลักเลยค่ะ อันนี้ F หลักที่หนึ่งค่ะ F หลักที่สอง แล้วก็ตามด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ F สองหลักลงในช่องเดิม หลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สอง โซ่สามค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เว้นหนึ่งช่องมาช่องถัดไปค่ะ เว้นช่องนี้แล้วก็มาช่องนี้เลยนะคะ ถัก F สองหลักค่ะ ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลักลงในช่องเดิมนะคะ โซ่สาม ก็ถักอย่างนี้ค่ะ วนไป จนถึง สุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ ก็ถักมาจนรอบแถวแล้วนะคะ ก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามเลยค่ะ ก็ให้ทำการเลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ เลื่อนห่วงมาเลยนะคะ นี่ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก F นะคะ ลงไป โซ่สอง แล้วก็ F อีกสองหลักลงในช่อง ลงในช่องเดิมเนี่ยค่ะ หลักที่หนึ่งแล้วก็หลักที่สอง มันจะได้เป็น F แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วเราให้ถัก X ลงไปตรงกลาง ตรงโซ่นี้นะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ถักสองหลักลงในช่องตรงกลางนี้ค่ะ หลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สอง แล้วก็ตามด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็อีกสองหลักลงในตรงกลางที่เดิมนะคะ หลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สองค่ะ โซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก X ตรงตรงนี้ค่ะ ตรงโซ่นะคะ ตรงกลางโซ่ แล้วก็โซ่สาม สองหลักลงในช่องนี้ค่ะ มันจะถักแบบนี้ค่ะ วนไปรอบๆ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็สองหลัก ก็โซ่สาม ลงตรงโซ่ตรงกลางโซ่ X โซ่สาม สองหลัก ลงตรงลายตรงนี้นะคะ ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็สองหลักลงตรงลายนี้ค่ะ ถักวนไปเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ถักมาจนถึงสุดแถวนะคะ ก็เชื่อมต่อที่โซ่สามได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงมาอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ให้มาอยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ขึ้นโซ่สามเลยค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไปตรงกลางนะคะ โซ่สองค่ะ แล้วก็ F สองหลักลงตรงกลางค่ะ ที่เดิม จากนั้นให้ไปโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่แล้วข้ามมาตรง ตรงนี้เลยนะคะ ลง F สองหลักค่ะ F หลักที่หนึ่ง F หลักที่สอง ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ จากนั้นก็ลงอีกสองหลักลงในช่องเดิมนะคะ หลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สอง ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะเหมือนเดิม สองหลัก แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ลงสองหลักตรงช่องเดิม จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ แล้วเราก็ข้ามมาตรงนี้ ถักแบบนี้ค่ะ วนไปจนสุดแถวเลยนะคะ นี่ค่ะ วนจนสุดแถวเลยนะคะ ค่ะ ก็มาถึงตรงท้ายแถวก็เชื่อมต่อที่โซ่สามค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกก็จะขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่สองนะคะ